ตรงนั้นนะคะ เป็นกังหันลม เราจะไปนอนตรงกังหันลมกันนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ คืนนี้เราก็จะได้ไม่ร้อน เพราะว่ามีกังหันลม
มันช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ กังหันลมก็คือพัดลม รอบๆบริเวณนี้จะมีจุด ที่พักที่เป็นกางเต็นท์ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าก็เป็น ที่เที่ยวแนวใหม่ของคนที่มาที่ เขาค้อ
หมูสดหมูสไลด์ด้วย350
สังเกตนะครับ ทางสองข้างทางเนี่ย ทั้งสองข้างทางเลยจะมี ร้านขายของ พวกขายส่ง ขายเครื่องดื่ม ขายน้ำแข็ง แล้วก็หมู กระทะ หมูสไลด์อะไรแบบเนี้ย ก็จะมีตลอดทางที่เราเข้ามาเลยประมาณสักเกือบเกือบ7 กิโลเมตรนะครับ เขาจะต้องถ่ายรูปเรากับบัตรประชาชนกับรถนะครับ ในส่วนของ ข้อห้ามอย่างนี้
ขับรถในบริเวณโครงการใช้ความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพราะว่าในนี้มันจะเป็น ส่วนพิเศษ ก็คือเป็น แหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าทดแทนนะครับ อย่างที่เราเห็นเนาะ ทีนี้เขาก็จะไม่ให้เราเนี่ยจอดรถถ่ายรูป เขาก็กลัวแหละว่าเราจะแบบ ไปทำความเสียหายหรือว่าเข้าไปใกล้เกินไปแล้วเกิดอุบัติเหตุ หรือเกิดเรื่องราวไม่คาดฝัน ขึ้นในนี้ได้ เขาก็เลยต้อง กั เข้าออกเนี่ยเราต้องมีคนมารับมาส่ง พอกังหันสิเต็มไปหมดเลยอะมันก็ตื่นเต้นดีนะ กังหันลมที่ใช้ในการผลิต ไฟฟ้าก็เป็นการเปลี่ยนพลังงาน จากพลังงานลมนะครับไปเป็นพลังงานไฟฟ้า นะจุดนี้ก็เป็นหลายๆจุดที่ สามารถมองเห็นได้จาก ด้านล่างนะครับแล้วก็มีคนเนี่ยนิยมมาถ่ายรูป โอ้นี่เราเข้ามาเกือบ3 กิโลแล้ว เป็นที่ส่วนบุคคลครับไม่ใช่ที่ที่ใครสามารถเข้ามาได้นะก็ต้องบอกว่าต้อง มีเจ้าหน้าที่คอยรับคอยส่งถ้าเราจะเข้าหรือจะออก
แต่สวยจริงๆนะ
ถือว่าเป็นอันซีนอันหนึ่งนะครับที่ได้เข้ามาข้างในแล้วก็ได้มาถ่าย ให้เพื่อนๆ คนดู เนาะนี่เราผ่านกังหันมาไม่ต่ำกว่าประมาณสัก30กังหันแล้วนะครับยังไม่ถึงที่พัก แล้วก็ถนนก็อย่างที่เห็นก็จะ วิบากเล็กๆเนาะแต่ก็พอวิ่งได้นะครับนี่หน้าเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเรารออยู่ด้านหน้าประมาณสัก เกือบ10 นาทีถึงจะได้เพราะเขาต้องขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปรับ โอเคด้านหน้าน่าจะเป็นที่พักของเรา โอเค
ถึงแล้ว
นี่เขาบอกว่าให้เราเลี้ยวซ้ายที่พักของเราเนี่ยจะอยู่ติดกับ ไร่สตรอเบอรี่นะจ๊ะ นี่ซ้ายนะครับ ไร่สตรอเบอรี่ ธรรมชาติมากๆครับข้างในก็ถือว่าเงียบสงบถ้าใครที่ชอบความเงียบสงบก็แนะนำที่พักอะไรแบบนี้
อืม
กลางคืนก็เรียกว่า
โอ้โอ้โอ้
ไม่มีใครกวนเราสองคนแน่นอน มีความเป็นส่วนตัวสุดๆ
จะมีใครมาพักกับเราหรือเปล่าเหอะ ลึกเหมือนกันนะ
นั่นสิครับ เราก็ออกมาเก็บสตรอเบอรี่กินได้
สวนแบบปลูกผัก พวกสลัด สวนครัวกับสตรอเบอรี่เยอะมากเลยเนาะ
นี่เลย
ไร่ ไฮ่เฮา จุด กางเต็นท์ไฮเฮานี้นะคะ จุดขายของเขาก็คือว่าเนี่ยแหละค่ะ มีวิวภูเขา แล้วก็มีกังหันลม ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้เริ่มตกแล้วค่ะ มิวก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย คนละ150กับการเอาเต็นท์มามันคุ้มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู เป็นไงบ้างคะพี่มี่
อากาศดีมากเลยอ่ะ
บรรยากาศตอนนี้
ชอบมากเลยครับ บรรยากาศดีสงบ แล้วก็ส่วนตัวคนมาน้อย ขนาดวันนี้วันเสาร์นะ
น้อยแล้ว
น้อยนะ
โอเค
นี่วันนี้วันเสาร์นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็ activity กันแล้วก็เปิดเพลง ก่อนที่พรุ่งนี้ค่อยกลับกรุงเทพ แล้วก็ลุยตัดงาน ไป พร้อม
เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ มีคนเขา ทำแก๊สหมด โดยไม่รู้ตัว จุดไปได้แป๊บหนึ่ง ต้องไปเช่าเตาถ่านมาจุดเองนะคะ พี่มี่ สู้เขานะ
ฮะ
สู้เขานะ
ดูครับว่าจะเป็นไงบ้าง 2doolists Channel
<laughs> จะรอดไหม ใช้น้ำมันพืชจุดใช่ปะ
พอดีพวกเราก็ รอบนี้อยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง ก็เลยไม่ได้เอา แก๊สสำรองมา
คืออะไร
ต้องบอกว่าเราสองคนเนี่ยเข้ามาพักในที่ที่มัน ตัดขาดจากโลกภายนอก เข้าแล้วออกไม่ได้จนกระทั่งพรุ่งนี้ อย่างที่บอกนะครับ ที่นี่เขาเป็น โซนของการผลิต ไฟฟ้าจาก กังหันลมหรือพลังงานลม เราก็เลยไม่สามารถออกไปได้จนกระทั่งพรุ่งนี้เที่ยง
น่าสงสาร
อันนั้นพอเราไม่มีอุปกรณ์นะครับ อย่างที่บอกคือเราไม่มีถ่านไอตัวแก๊สสำรองใช่ไหม เราก็ต้องใช้วิธีดั้งเดิมแบบมนุษย์ยุคหิน
ฟินโตน
ก็คือการก่อกองเพลิง วันนี้ขออนุญาตเป็นลูกเสือหนึ่งวัน สำรองรุ่นใหญ่นะครับ วิธีการสำหรับบางท่านที่เกิดเหตุการณ์ ลืมแก๊ส
ไม่คาด ไม่คาด
ลักษณะนี้
<laughs>
นะครับ ข้อที่หนึ่งถ้าหาซื้อไม่ได้ นะครับ แนะนำว่า ใช้ถ่าน นะซึ่งถ่านเนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยตามชนบทนะเขามีอยู่แล้วครับ ที่เป็นถ่านแล้วก็ เตาไฟอย่างเงี้ยมีแน่ๆ 100% นะครับไอ้เรื่องจะมาหาแก๊สกระป๋องสำรองเนี่ยในป่าในเขาอย่างเงี้ยไม่มี นะครับ แล้วก็วิธีการที่จุดไฟง่าย อันนี้ผมเองก็ต้องบอกว่าเป็นการเรียนรู้จากน้องๆบริเวณนี้แหละ ก็ถามเขาว่าน้องจุดยังไงให้ติดง่ายสุด
ชุบน้ำมันพืช
อุปกรณ์นะ น้ำมันพืชทิชชู่ แล้วก็ไม้อย่างนี้ เศษไม้อะไรก็ได้ที่แห้งๆแต่ขอแห้งๆ เอามาหักๆๆๆๆนะเป็นท่อนๆท่อนประมาณสักนิ้ว2นิ้ว นะครับ หลังจากที่เราเอาน้ำมันพืชใช่ไหมจุดไฟนะครับ น้ำมันพืชจุดไฟแล้วเราก็เอาเศษไม้ที่ผมบอกเนี่ย เอามาวางสุมๆกันหน่อย ประมาณสัก10ท่อนเล็ก ๆ ประมาณนิ้วหนึ่งไม้เสียบลูกชิ้นนี่แหละ นะครับ แล้วก็รอจนค่อยๆค่อยๆค่อยๆเขาค่อยติด เอาถ่านก้อนเล็กๆสุมทับเข้าไป นะครับสุมทับเข้าไปซึ่งระหว่างเนี้ยต้องบอกว่าขั้นตอนตรงเนี้ยระมัดระวังก็คืออย่าพยายามใส่ถ่านก้อนใหญ่เกินไป เอาถ่านหรือว่าเศษถ่านก้อนเล็ก ๆ ประมาณนิ้วก้อยอย่างเงี้ยนะครับค่อยๆใส่ทีละนิดทีละนิดให้เขาติดไฟก่อน นะครับ ให้เขาติดไฟเทคนิคในการทำให้ติดไฟเรารู้อยู่แล้วว่าไฟเนี่ยชอบออกซิเจน นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องรีบพัดอย่างนี้แวบแวบแวบอย่างนี้เป็นต้นวืบวืบวืบ
รุนแรงมาก
นะครับ ดังนั้นคือการที่เรา
อุ้ย
อุ้ย
จะโดนดิฉัน
ดังนั้นการที่เรามาเที่ยวอย่างเงี้ย ผมถึงชอบกระบะใส่ของนะครับ เพราะว่ามันทำให้ สามารถ
ทำอะไรได้หลายอย่าง
ทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ช่วยเราพัดได้กันฝนได้ของไม่เปียกไม่ชื้น นะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็มีเตา ย่างกินกันแล้ว
Morning นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ ประมาณ 7 โมงแล้ว ตอนแรกก็ตื่นมาประมาณตี 5:30มาเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่มี่ก็ออกไป ถ่ายรูป แล้วเราก็จะให้ดูบรรยากาศ ตอนเช้าของที่นี่นะคะ นี่หน้าเต็นท์เราเลยนะ มีเจ้าน้องกังหันด้วย คือบรรยากาศดีไปอีกอะ แนะนำทุกคนเลยอะ ถ้าใครอยากมากางเต็นท์บรรยากาศดีๆ แล้วตอนกลางคืนคือแบบ <sighs> ยังกับเปิดแอร์ประมาณ 20 องศา แต่อากาศที่นี่จริงๆ เมื่อคืนประมาณน่าจะ 15 องศาได้นะคะ ช่วงเดือนมกราคมคือแบบ คนไม่เยอะ แล้วก็ อากาศดีมากๆ แล้วก็ที่นี่นะคะ ห้องน้ำอย่างที่บอกไป ก็คือว่าอาจจะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้กับทุกคนนะคะ แต่ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ที่นี่ค่ะ ค่อนข้างวิถีธรรมชาติเลย แล้วก็อยู่กับน้องกังหันลม บริเวณข้างที่เรานอนกางเต็นท์นะคะ ก็จะมีสวนสตรอเบอรี่ สามารถ มาเก็บเองแล้วก็ให้ทางคนสวนชั่งกิโล แล้วก็ ซื้อกลับบ้านได้เลยนะคะ Good morning
How are you?
กับอากาศ 15 องศา
ใครบอก15
15 เมื่อกี้ดูแล้ว
อ้าวเหรอเมื่อเช้ายังพูดออกกล้องว่า18อยู่เลย
ก็เมื่อกี้แหละว่าตรงนู้นอ่ะ มันก็ 15 16 นะ
ครับอรุณสวัสดิ์จากทุ่งกังหันลม
โอ้อากาศดีมากเลยอ่ะ เหมาะสำหรับการวิ่งเปรี้ยวมากตอนนี้ ลมแบบแรงมากเมื่อคืนคือแบบ เหมือนแอร์เปิดพัดลมเบอร์ max อะ
ก็อย่างที่บอกเลยเนาะเพราะว่าไม่แปลกที่ลมแรงเขาถึงต้องมาทำกังหันลมที่นี่ไง
ใช่ อืม นั่นน่ะสิ
คือถ้าลมมันไม่แรงเขาก็คง ไม่ทำกังหันใช่ไหมครับดังนั้น
แล้วคือหน้าเต็นท์เราคืออะไร เป็นจุดรับลมเลยนะ
เออใช่เราอยู่เต็นท์แรกเลย แล้วก็คือรับลมเต็มๆที่นี่ครับก็เขา จริงๆแล้วแหละมันก็เป็นที่ทำกินของชาวบ้านเนาะ
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะมี การลงทุนทำโปรเจกต์ พลังงานทดแทนก็คือใช้พลังงานลม ในการผลิตกระแสไฟฟ้า
อ่า
ดังนั้นข้างหลัง เราสองคนเนี่ยอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับก็จะเป็นกังหันลม ที่เขาจะมาเช่าพื้นที่จากชาวบ้านใช่ไหม
ใช่
นะครับก็เช่าพื้นที่จากชาวบ้านในขณะเดียวกันก็ ยังคง ทำไร่
สตรอเบอรี่กันใหญ่
สตรอเบอรี่อยู่
อ๋อ
อย่างว่าฤดูหนาวก็เป็นช่วง ของสตรอเบอรี่อยู่แล้ว แม้บอกแล้วให้ตื่นเช้าๆแต่นี่ยังได้อยู่ครับฟ้ายังสวยอยู่ จริงๆเมื่อเช้าพระอาทิตย์ขึ้นสายด้วยแหละขึ้นประมาณเกือบ7 โมงเนี่ย
จริงๆเพชรบูรณ์นี่เขาเป็นภาค อีสานตอน ไหนอะ
อีสานตอนบนนะ
ตอนบนใช่ปะ
เพราะว่าจริงๆของเขาเนี่ยขึ้นไปนิดเดียวก็พิษณุโลกแล้ว นะครับก็เป็นอีสานตอนบนแล้วก็
อ๋อ
พื้นที่เขาจะเป็นที่ราบสูงตามรูปแบบฉบับของ
ค่ะ
ภาคอีสานนะครับ
อ๋อ
ในขณะที่เขาค่อนไปทางภาคเหนือเนี่ยเกือบแล้ว
อืม
ทางเลยทางพิษณุโลกอะไรพวกนี้ดังนั้นเขาก็ไม่แปลก นะครับไม่แปลกที่เขาจะมีอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็มีภูมิประเทศที่เป็นภูเขา
อืม ค่ะ
ต้องบอกงี้ ชาวบ้านอ่ะ เขาก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่เขาทำ ไอ
จุดกางเต็นท์
จุดกางเต็นท์คือไม่ใช่ทุกคนที่เขาทำเป็นน่ะ
อื
ก็ต้องมีการโปรโมทต้องมีการ PR สักนิดนึงแต่อย่างคุณป้า
ใช่
ของเราเนี่ยเจ้าของเนี่ยแก น่าจะมาสายโซเชียลเหมือนกันนะเพราะแกเป็นพวก
เออมี taste อยู่นะแต่งตัว
แต่งตัวดีใช้ของดีนะครับแต่ว่า
ใช่
ไอ้ตรงที่พักแกเนี่ยยังถือว่าเป็นอยู่ในช่วงที่กำลังพัฒนา
อืม
เดี๋ยวเราก็ให้ ดูจุดชมวิวตรงนี้กันสักหน่อยอาจจะย้อนแสงนะครับ
โอ
แต่ก็เป็นจุดชมวิวที่สวย
้ ใช่เออสวยเนาะ
เนาะก็เป็นจุดดูพระอาทิตย์ขึ้น นะครับก็จะอยู่ตรงข้ามกับที่พักเราก็คือไร่ไฮเฮา ไฮเฮาไฮเฮา ไม่ใช่ไฮเฮาไฮเฮา
ให้ให้
ไฮเฮาก็คือไร่ของเรา
เป็นไงกันบ้างคะบรรยากาศที่พวกเรามารีวิวเราก็นำมาฝากกัน
ก็หวังว่าคงถูกใจชาวแคมปิ้ง
ค่ะ
ไม่มากก็น้อยนะครับ ต้องบอกว่าการเที่ยวของเราบางครั้งก็ อาจจะดู ไม่ค่อยจะมีแผนไปบ้าง
ไม่มีแผนเลยดีกว่า คือ ที่พักอ่ะไม่ค่อยได้จองล่วงหน้ากันหรอกเนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็มาหาหลักปัก ก็สำหรับ ใครที่ชอบ camping ก็น่าจะเข้าใจ feel เหมือนเราสองคนเหมือนกันนะคะ
ใช่ มันก็เป็นสีสันของมันอย่างหนึ่งเนาะ
เออ ใช่ค่ะ
มันก็ให้ความตื่นเต้น ในบางครั้งแล้วก็ความสนุกในบางครั้ง แต่เรียกว่าครบรสชาติอย่างนั้นดีกว่าทุกครั้งที่เรามาก็จะเต็มที่กับมัน
ใช่ค่ะ
นะครับก็หวังว่าจะเป็น
สาธุ <laughs>
แรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายๆคนในการที่จะลุกขึ้นมา ทำในสิ่งที่อยากทำ
ใช่ อันนี้คือคอนเซปต์เราเลยเนาะ
เหมือนคอนเซปต์ เหมือนคอนเซปต์ช่อง 2doolists
ค่ะ
นะครับก็คือชาตินี้พี่ขอ
ทำ
โอเคดังนั้นก็สุดท้ายแล้วครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็เจอกัน
เป็นกำลังใจ
ใช่
แล้วก็เจอกันในคลิปต่อๆไปซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าจะอีกเมื่อไหร่
ค่ะ
แต่จะนำมาเสนอเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์มีความสุขทุกท่านครับ
บ๊ายบาย